มาสู่ topic ประเด็นเรื่องของกลุ่ม Eli Lilly กับ Novo Nordisk นิดนึงนะครับ ตัวของยาวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ย อย่างที่ผมมีเกริ่นไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วที่เอาตัวผลการทดลองของตัวยา Eloralintide มานะครับ ตัว เอ ดี เอ หรือ American Diabetes Association เนี่ย หลังๆเขา move on นะ คือเขาพัฒนาตัวเองแล้ว คือต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าลดน้ำหนักนะฮะ ที่ได้ผลจริงๆเนี่ยมากๆเลยประมาณสักหนึ่งปีลดได้ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือการผ่าตัดกระเพาะนะครับ แต่คนก็ไม่ค่อยอยากผ่า เพราะว่าผลกระทบมันถาวร มัน reverse ไม่ได้ ผ่าตัดกระเพาะปุ๊บมันก็คือผ่าเลย รวมถึงความแทรกซ้อนมันค่อนข้างสูงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานมานี้นะครับ Novo เขาก็ break through อันหนึ่งก็คือยาลดน้ำหนักตัวของ จี แอล พี วัน นะครับ ก็ย่อมาจาก glucagon like peptide มันเป็นยาที่จริงๆตอนแรกอะเอามาใช้เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับ แต่ไอตัวกลูคากอนเนี่ยมันก็เป็นฮอร์โมนประเภทหนึ่งที่ นอกจากที่มันคุมอินซูลินแล้วเนี่ยมันคุมความอยากอาหารได้ด้วยนะครับพอมันคุมความอยากอาหารได้มันก็เลยทำเป็นยาลดน้ำหนักไปด้วยเลยพอดี แล้วไอ้ตัวเนี้ยประสิทธิภาพมันถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อยู่ประมาณสักปีหนึ่งลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย แต่ว่าผลข้างเคียงเนี่ยมัน มันไม่ได้เยอะมาก ในขณะที่จริงๆค่อนข้าง safe เลยแหละ เพราะว่า เอฟ ดี เอ ผ่านได้เนี่ยมันผ่านการทดลองมาค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงมันไม่ต้องผ่าตัดกระเพาะเป็นอะไรที่มันถาวรใช่ไหมฮะ แต่วันนี้ผมจะบอกว่ามันมีอีกคลาสหนึ่งคลาสใหม่ที่ จะให้เห็นภาพนะครับว่าจริงๆตลาดลดน้ำหนักเนี่ยมันยังไปได้อีกไกลนะครับ มันเสมือนว่าตอนนี้เรากำลัง break through หาตลาดที่เป็นยาแบบ ผมอาจจะค่อนข้าง bullish ไปนิดนึงนะ แต่คือผมมองว่า อุตสาหกรรมยาเนี่ยมันจะสามารถสร้างยาที่เป็น miracle ได้เลย คือแบบแทบไม่มี side effect อะแต่ทำให้คุณภาพชีวิตคนดีได้ขึ้นมากนะครับ ซึ่ง ภาพตรงนี้ก็คืออะไรครับ คือปัญหาของ จี แอล พี วัน เนี่ย ยาลดน้ำหนักในตอนนี้นะครับ น้ำหนักลงจริง แต่คุณภาพการลดน้ำหนักไม่ดีครับ เพราะอะไรครับ กล้ามเนื้อหายด้วย อ่า เพราะฉะนั้นในภาพนี้หลังๆเนี่ยทาง เอ ดี เอ เขาเริ่มให้ความสำคัญนะครับ ของคุณภาพในการลดน้ำหนัก นอกจากน้ำหนักลงแบบยั่งยืนแล้วเนี่ย คุณภาพการลดต้องดีด้วย ก็คือต้องรักษามวลกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วถ้านอกจากที่มันทำให้คนดูดี หรือดูมีพลังมีความ active ในการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าไปดู correlation ในการศึกษาพวกเกี่ยวกับ medical medical research นะฮะ คนแก่ ที่มีอายุสูงนะ แล้วมีกล้ามเนื้อเยอะๆเนี่ย มีความสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งง่ายมากเลยครับเพราะอะไรฮะ ส่วนใหญ่คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะกว่าเนี่ย ก็คือมี activity มีไลฟ์สไตล์ที่ active ถูกไหมฮะ พวกมวลกระดูกอะไรมันก็จะแข็งแรงกว่า กล้ามเนื้อมันก็จะแข็งแรงกว่า เขาก็สามารถช่วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกล้ามเนื้อจริงๆมัน correlate มากๆกับคุณภาพชีวิต นอกจากนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็เป็น indicator อันหนึ่งที่ strongly correlate กับความอายุยืนด้วยนะครับ เขาเรียก longevity เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของการลดน้ำหนัก ถ้าตรงนี้เรามียาที่ break through ตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย มันเหมือนว่า side effect ของ จี แอล พี วัน มันหมดไปแล้ว เพราะว่าการลดน้ำหนักของเราเนี่ย ผลกระทบจากการเสียกล้ามเนื้อมันน้อยลงนะครับ คือตอนเนี้ยยาลดน้ำหนักส่วนใหญ่มันกินแล้วมันทำให้ไม่หิว พอไม่หิวมันก็ไม่กินเลย แต่พอกินอาหารน้อยไปเนี่ยเอ่อมันก็กลายเป็นว่าร่างกายก็ metabolize ตัวกล้ามเนื้อจนแบบกล้ามเนื้อหายไปหมดนะครับ ซึ่งภาพที่มาให้ดูเนี่ยผมจะให้ดูตัวซ้ายสุดก่อนในแท่งเนี้ยก็คือตัว semaglutide นะครับ semaglutide นี่คือจะเป็นสารประกอบที่ Novo Nordisk ใช้ อันนี้เขาก็จะจดเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับ Semaglutide จะเป็นตัวที่อยู่ใน Wegovy แล้วก็ตัว Wegovy เป็นลดน้ำหนักนะครับ อีกตัวหนึ่งของเขาเอ่อเดี๋ยวก่อนนะ Ozempic ขออภัย Ozempic ลดน้ำหนักนะครับ Wegovy เป็นตัวเบาหวาน Ozempic ของเขาเนี่ยใช้ตัว semaglutide ซึ่งถ้าดูเนี่ยแท่งซ้ายสุดจะเห็นว่าสีส้มๆ ตัวที่เป็น fat mass มันทำให้น้ำหนักสมมติน้ำหนักลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวน้ำหนักที่มาจากไขมันมันลง หกสิบ แต่กล้ามเนื้อหายไปตั้ง สี่สิบ จะเห็นว่าคุณภาพการลดน้ำหนักมันก็ยังไม่ได้ดีนะ คือเขาก็จะมีที่เรียกกันว่าแบบ คือคนเนี้ยฉีด Ozempic ดูรู้เลยอะคือน้ำหนักลงแล้วก็แบบก้นแฟบไปเลยอะไรแบบนี้ คือถ้าเป็นผู้หญิงมันก็คือดูไม่สวยไปเลยใช่ไหมฮะอ่าอะไรแบบนั้น ก็ตัวของกรอบสี่เหลี่ยมๆอันที่สองนี่ก็จะเป็นยาของตัวยา tirzepatide นะครับอาจจะต้องซูมเข้าไปดูนิดนึง ในกรอบที่สองอันแท่งซ้ายอันแรกเนี่ย tirzepatide ก็จะเป็นตัวสารประกอบของ Eli Lilly นะครับ ในตัวของ Zepbound ของเขาเนี่ย ก็ยังเป็นกลุ่ม จี แอล พี วัน เหมือนกัน แล้วณวันนี้มันก็ยังทำให้เสียกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ แต่เสียน้อยกว่าตัว Ozempic นะ เพราะว่า semaglutide จะจะจะเสียเยอะกว่า แต่ถามว่า diff กันมากไหมก็ไม่มากนะครับ แต่ณวันนี้ที่เราเริ่มเห็นเขาทำก็คือเป็นการ combo กัน combination กันระหว่างเติมตัวสารประกอบที่ไปจัดการเกี่ยวกับฮอร์โมนตัว myostatin นะครับ ผมให้ดูภาพนี้ก็คือเนี่ยผลการทดลองเนี่ยการลดน้ำหนักระหว่างเอาตัว จี แอล พี วัน ผสม myostatin เนี่ย myostatin ลองไป Google ดูก็ได้นะครับ มันคือตัวฮอร์โมนที่ยับยั้งการสูญเสียกล้ามเนื้อ ไอ้ Myostatin ทำให้สูญเสียกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเราไปยับยั้ง Myostatin เนี่ย มันก็จะไม่สูญเสียกล้ามเนื้อ ซึ่งมันก็จะมีเอาผสมกันเนี่ยกับ จี แอล พี วัน กลายเป็นว่าเราสามารถสร้างยาที่ทำให้ลดน้ำหนักได้ดีนะฮะ เห็นจากภาพเนี่ยก็ลดได้ค่อนข้างเยอะ จริงๆแอบเยอะกว่าตัวของ เอ่อ tirzepatide กับ semaglutide นิดนึงด้วยซ้ำนะครับ แต่การรักษา lean mass หรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันทำได้ดีกว่านะ ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่ breakthrough ขึ้นมาได้เหมือนกันในอุตสาหกรรมนี้ เพราะฉะนั้นผมว่ามันยังไปได้อีกไกลนะสำหรับตลาดเบาหวานแล้วก็ลดน้ำหนักนะครับ นะวันนี้มันเหมือนจะ breakthrough แล้ว แต่จริงๆ ถ้าอยู่ในวงการเนี่ย ผมว่าคนในวงการเขา bullish มากๆกับยาตัวใหม่ๆที่แบบแทบจะ ทำให้พลิกชีวิตคนโดยแทบไม่มี side effect นะครับ ซึ่งเอ่อส่วนตัวผมค่อนข้างจะมอง bullish ขนาดนั้นเลยนะครับ ในในระยะยาว แต่แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปเรียกว่าสนับสนุนไลฟ์สไตล์แบบไม่ออกกำลังกายแล้วก็ฉีด Ozempic นะ จริงๆผมเชื่อว่า ไลฟ์สไตล์ที่ดีที่สุดคือต้อง balance ด้วยตัวเอง อย่าไปพึ่งยาพวกนี้ก่อนนะครับ แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มจริงๆแหละที่อาจจะ vulnerable ทำเอ่ออาจจะ overweight โดยโดย ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะซึมเศร้าอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ยาพวกนี้ก็จะช่วยเขาได้นะครับ แต่ที่ดีที่สุดผมว่ายั่งยืนคือออกกำลังกายด้วยคุมอาหารเนี่ยอันนี้จะยั่งยืนกว่านะครับ